เร็ว
หลายติ๊กเกอร์
สวัสดีกับแม่เร็ว
ก็เป็นเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องบอลบอลออนทัวร์นะคะ
ก็ไล่นะครับ
วันนี้
ไทย นี่อย่าง
แม่บอลกับน้องเอ๋ย
ชาไทย
มีของเล่นนะคะ
ก็
มีของเล่นมานี่เป็นดินน้ำมันนะคะ
ท่านก็ขออภัย คุณเมรัตนาบอกว่า
นี่เป็นดินน้ำมันวันนี้น้องบอลก็จะมาสอนน้องเอ๋ยั
สวัสดีค่ะพี่ลิซ่าอาจารย์ คร บ
ปั้นนะคะ
คุณหลนสวัสดีครับคุณหลนครับสวัสดีนะคุณหลนครับ
ปั้นดินน้ำมันเพื่อฝึก ฝึกกล้ามเนื้อมือนะคะ
ขายอย่างน้อยเบาดินก็ดินไปขายกับข้าวนะครับอาหารตอนเช้านะครับอาหารตอนเช้าขายให้ชาวบ้าน
ไหนชูมือดิลูกชูมือก่อน ชูมือก่อนเร็วเร็วเร็ว ฝึกกล้ามเนื้อมือนะคะ
เพราะว่าบ้านบ้านบ้านที่บ่อดินมาขายของ
อ่า เดี๋ยวแม่แกะให้นะคะ
มันอยู่ไกลอยู่ไกลในเมือง
เดี๋ยวเราจะมา
ไกลหน้า
ปั้นของเล่นกันนะคะ
ไกลความเจริญ ถ้า
<laughs>
ขึ้นเขาแล้วก็ลงไปอีกก็จะถึงอำเภอเต่างอยก็สิบห้ากิโลนะครับสิบห้ากิโลถ้าไปถึงตัวจังหวัดก็ประมาณสามสิบแปดกิโลเนาะมันก็เลยแบบว่าชาวบ้านก็
อืม
ก็คือเพิ่นบอกบ่มีเวลาไปในเมืองถ้าพูดตรงๆก็ไป
อืม
ชาวป่าชาวเขาอะไรประมาณนี้เนาะ
ดินน้ำมันก็ได้สองแถวแบบนี้นะคะ นี่นะคะดินน้ำมัน
นานๆที่จะเข้าในเมืองเนาะ บ้านนี้ก็บ่ค่อยได้ไปเมืองไปอย่างกันครับเนาะก็จะไปอยู่หากินตามป่าตามเขาไปเรื่อยๆนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์นะคะ พิมพ์ที่ใช้ เวลา
ขอบคุณนะคุณหนเนาะคุณหนบอกว่าพี่ลิซ่าสวัสดีครับ
เด็กถ้าเขาไม่ปั้นเขาก็จะเอามาใส่พิมพ์แบบนี้นะคะ
คุณรัตนาสวัสดีครับจาก
แต่ว่าน้องบอลก็อยากให้น้องเอ๋ยอ่ะ
คุณวราพรสวัสดีคุณหลนโคราช
ใช้มือปั้นมากกว่านะคะ เพราะว่าจะได้ฝึกกล้ามเนื้อมือนะคะ
คุณหลนบอกว่าคุณ
เพราะว่าเด็กวัยสามขวบนะคะ
ไทยสวัสดีครับ
เขาจะต้องให้
คุณแม่รัตนาสวัสด
เน้นเรื่องการปั้นดินน้ำมันนะคะ
ีจากอเมริกานะครับเด้อสวัสดีคุณหลน
การปั้นดินน้ำมันกับ
คิดแม่ใจครับ
การระบายสีนะคะสองอย่างนะคะ
คุณแม่รัตนา
น้องบอลก็เลย หาดินน้ำมันมาให้น้องเอ๋ยหัดปั้นเล่นนะคะ
คุณพ่อย คุณพ่อยสวัสดีจากอเมริกาเนาะ
ไหนแกะได้ยัง
พาลุยนะครับเด้ออยากเปิดช่องกับฝากได้นะครับนะใครเปิดช่องก็ฝากได้นะครับ
สวยจังเลยสวยไหมลูก สวยไหม
อ่า เอฟซีเด้อครับเด้ออย่าลืมไปกดติดตามให้
สวย สวยยังไง อ้าว
คุณลิซ่า เอ็น แอล ด้วยนะครับเด้อ
นี
ครับ
่
ใคร ใครดูอยู่ก็อย่าลืมนะครับเข้าไปกดติดตามอ่าพี่ลิซ่าให้ด้วยนะครับเช้านี้ นะครับ
อืม
อ่า
<laughs>
ถ้าเข้ามาเบิ่งมาถึงก็ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อมาให้กำลังใจมาถึง
ไหนปั้นอะไร ปั้นหอยดิ
อ่า
น้องเอ๋ยปั้นหอยดิลูก
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้อย่าลืมข้ามอ่าอย่าข้าม
หืม
อ่าอย่าข้ามโฆษณานะครับเบิ่งโฆษณาให้เบาดินเด้อครับเด้อเบาดินจะได้
ปั้นอะไรนะ อยากอ๋อ เดี๋ยวแม่เอาให้ เดี๋ยวแม่เอาให้
มีรายได้นะครับ
ใช้เครื่องมือช่วยใช่ไหมลูก
เออวันนี้ กดอันไลค์ที่สอง
อืม
อันไลค์เบาดินเนี่ยถ้าถ้าไปได้เนี่ยถ้าวันไหนไม่ได้ถือว่าผิดปกตินะครับถ้าได้ก็โอเคนะ อย่าลืมกดติดตามพี่ลิซ่า เอ็น แอล ให้ด้วยนะครับเด้อนี่ครับเด้อครับเด้อ
อืม
ลิซ่า เอ็น แอล นะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้
อ่าอ่า
พี่สาวบ้าวดิน
เลยเป็นแล้ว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  <laughs> อ่าน้องเอ๋ยทำดิ ติดติดติด
พี่พิซซ่าพี่น้องผมไปแล้วบอกพี่พิซซ่า นามสกุลแทนพ่อผมไปแล้วมั้ง ก่อนบินไปหาปูมาได้กินกับลุงม็อกหรือยังยังเลยครับคุณวรบอลโอ้ยมันเหมือนเลยเกินร้อยแนวนี้เดี๋ยวเมิร์ด
เอาแครอทเหรอ
ครับผู้เฒ่าผู้ใหญ่แล้ว
อันนี้
ครับ
ไม่ใช่
ส้มเหนือบอกฮ้อนส้มเหนือบอก
ส้มเนื้อ
ส้มเหนือสวัสดีครับ
สีม่วงเรนเดอร์
อืม
แกงกะทิป้า
สีนี้ สีม่วงไหนล่ะลูก ไม่ใช่
นี่
สีม่วง
ผู้บ่าวขับรถไปเรื่อยนะครับ
อันนี้สีฟ้า
สีฟ้า
สีน้ำเงินเนี่ยบลู
อยู่ที่เจอบ้าน
หนูต้องทำแบบนี้นี่ต้องวางแบบนี้
โอ้เมืองพะวง
อันนี้นะเอาวางไว้ก่อน เนอะ
จ้า บ้านเจ้าอยู่ที่เดียวนะ บ้านไปเหรอ บ้านอะไร อยู่คุ้มเลย มาเตอร์ ฮะ
เอามาปั้นดิ
เออเขาเขาลูกเศษอยู่คุ้มมันเหนือคุ้มมันเตอร์มันอยู่ทางวัดคุณบ่
หนูจะปั้นอะไรลูก
เออ อยู่ทางผู้ใหญ่คุณบ่
ปั้นอะไรดี
ผู้ใหญ่ไปเลยที่อยู่ตรงข้ามโรงเรียน
<laughs> ปั้นอะไรดีลูก
ผู้หญิง
อ่ะ ปั้นอะไรดี
อันผู้หญิงบ่ที่เราเราเป็นผู้ใหญ่
ปั้น ปั้นผลไม้ดีไหม
ปั้นทำไม่
อืม
เราได้เรียนพ่อ
นะ
อืม
คุณอ่ะ
โอเคโอเค
บ่
ไม่ไม่ไม่ปั้นเอาลูก อันนี้เอาไว้ก่อนปั้นเอา
เราได้เรียนพ่อคุณอ่ะ แล้วเราเราเปิดร้านค้าพร้อมบ่
ปั้นองุ่น ปั้นองุ่นองุ่นสีม่วง
เปิดร้านค้าอยู่บ่
เดี๋ยวแม่จะปั้นองุ่นนะคะ
เปิดร้านค้าพร้อม
ต้องทำเป็นลูกกลมๆก่อนนะ
ลูกสาวเราเป็นพ่อ
ตึ้ง
อ๋อโอเคโอเค
นี
เจอเดี๋ยวตลอดแต่ว่าค่อยก็มีความรู้จักเราก็ว่าอยู่ว่าพี่น้องเดี๋ยวเด้อเฮาพี่น้องเดี๋ยวเด้อ
่
ค่อยว่า
เออ
มือมือมาค้นหาหาคนที่ว่าตายยี่อยู่จีนเราก็มา เราก็มา
เดี๋ยวเราจะปั้นองุ่นนะ
เราบอกว่า เป็นพี่น้องเดี๋ยวว่ะเราว่าโอเค
ใช่ น้องเอ๋ยก็ปั้นดิอ่ะช่วยแม่ปั้นเร็วอ่ะ
สวัสดีครับเราก็เป็นพี่น้องเดี๋ยวกับตายินเราว่าเนาะ
อ่ะ หนูก็ปั้นเลยปั้นเป็นลูกกลมๆเหมือนแม่นี่
พอคอยก็ถามว่าเอ้า ตายินมันอยู่พูนอยู่บ้านภูเก้าภูไม้พุ่นเจ้าก็คือได้มาอยู่บ้านโพน
อ่ะปั้นเลย เออ
แล้วว่าเป็นพี่น้องเดี๋ยวเราวะ
มาแล้ว
นี่นี่ สมัยนักเรียนน่ะ
<laughs>
สมัยนั้นอ่านหนังสือเหลืองเนาะ โอ้โหพี่เราอยู่ขึ้นแล้ว
อ่ะปั้นกลมๆใช่ เสร็จแล้วนี่นะคะ
จ้าจ้า
จะปั้นองุ่นนะ โชว์ดิโชว์ดิของน้องเอ๋ย
สมัยตะกี้ท่านพวกเกี่ยวกล้วยและสลึงนะ
เอ้ย
อยู่แถวหน้าวัดอ่ะ
ปั้นองุ่นนะคะ
<laughs> ไปยังได้ไปซื้อกินอยู่ได้
อ่ะปั้นปั้นกลมๆปั้นกลมๆหนูอะ ปั้น
ไปเคยที่บ้านก็แต่ว่ามันมันไปดินอ่ะนะไปดินน้ำเพิ่นของโรงเรียนอ่ะ ตักน้ำก็จะเป็นตักอยู่ในวัดคนเนาะสมัยตะกี้อ่ะ ผู้เฒ่าคุยเดี๋ยวจะถือจะซ่านะครับเด้อมากระปุก เอิ้นว่าเข้ามาแล้วก็จะมีอะไร พออายุเยอะขึ้นมาก็ ไม่อย่างละมักความสาวเล้าความหลังอะไรประมาณนี้เนาะ มันออก ขอโทษขอไว้นะครับเด้อ คุณ สมัยสวัสดีครับคุณป้าใหญ่สวัสดีนะครับคุณป้าใหญ่ครับป้าเยาสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับฝากติดตามช่องพี่ลิซ่า เอ็น แอล ด้วยนะครับกดไลค์นะครับเนาะอย่าลืมนะครับเด้อฝากติดตามช่องพี่ลิซ่า เอ็น แอล ด้วยนะครับเนาะพี่ลิซ่าว่าถ้าช่องเบ้าดินโฆษณาผมเป็นอย่างเบ้าดินนะครับอยากให้นะครับนี่ครับลิซ่า เอ็น แอล นะครับเนาะ เอฟ ซี ที่ดูอยู่นะครับเนาะเข้าไปกดติดตามให้คนเด้อครับ พัฒกัญญาสวัสดีค่ะสวัสดีครับลิซ่า เอ็น แอล นะครับเออ เป็นแบบนี้ครับ ดูคลิปที่ผมมาแล้วบอกขอบคุณครับลิซ่าครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับเนาะ ลิซ่า อ่าข้าปูก็ไปหาครับลุงมอกแต่ยังบ่ทันได้ไปกินน้ำลุงมอกอยู่คือหรือว่าจะไปแล้วฟ้าดังฟ้าร้องฝนตกเนาะก็เลยบ่ได้ไปนะครับไปหาตลอด เออแล้วก็มี เอฟ ซี เอฟ ซี แบบว่าไปดูย้อนดูคลิปเก่าๆนะครับอ้าวเห็นว่าไปทั้งคุณพี่หลายรอบแล้วก็เลิกติดตามนะครับ ก็บอกว่ากันเด้อมันความคิดไม่บอกพี่ลิตาความคิดคนเราความคิดเห็นต่างนะครับบอกว่า อย่าอย่าปลอมเบ้าดินไปเด้ออย่าปลอมเบ้าดินไปไปด่าคนนั้นคนนี้เด้อเบ้าดินบ่บ่มักคนด่าร่างกายแต่ละคนก็
ไหนเสร็จหรือยัง
เนาะ
ไปไหนแล้วองุ่นแม่เอาองุ่นขึ้นมาเร็ว
การที่ ก่อนจะเป็นคนก่อนจะเป็นอะไรขึ้นมามันก็มี
ไหนอะ ไหนอะ จะเป็นองุ่นแม่อยู่ไหนลูก
อะไร การพัฒนาของสมองสมองอะไรประมาณนี้แต่ละคน
เอาขึ้นมาเดี๋ยวสีเมืองนี่เหรอ
การรับรู้ความรู้สึกการแบบว่าพอมีสิ่งเข้ามาในร่างกายความอดทน
เออ
แต่ละอย่างเรื่องความเห็น
เขียนเอาปั้นอะไรหนูจะปั้นอะไรคะไหน
ความคิด คนไม่เหมือนกันนะครับ
จะปั้นอะไร
การแยกแยะความถูกต้องเซลล์แต่ละคนนั้น
ปั้นเลยปั้นเลย
การ แยกออกแต่ละ
เดี๋ยวแม่จะปั้นองุ่นให้หนูนะคะ
อย่างมันไม่เหมือนกัน นี่บ้าดินก็เลยว่าบ้าดิน สมองบ้าดินแค่นี้นะครับเนาะ บางที การที่ทุกคนทะเลาะกันไม่เข้าใจมันเป็นเรื่องปกตินะครับเนาะ เรื่องบ้าดินยังดูหนุ่มอยู่เลยไม่น่าเชื่อบ่าวเข็มทันก๋วยเตี๋ยวชามละสลึงป้าคุณวรพร บ้าดินนะสิว่าให้ฟังอีกเด้อท่านเด้อก๋วยเตี๋ยวถ้วยละสลึงนะครับ อ่าพอมาขึ้นปหนึ่งก็มาทานก๋วยเตี๋ยวถ้วยละบาทประมาณสองบาทนะครับไปโรงเรียนนี่กับน้องนี่ถือไปสองบาทนะครับไปซื้อก๋วยเตี๋ยวสองบาทนะครับ เอ้ยก๋วยเตี๋ยวถุงละบาทอ่าก็มากินด้วยกันกินข้าวด้วยกันสมัยก่อนกับข้าวเยอะแต่ว่าไม่รู้นะว่า ก็ ครับ ก็อย่างเลย กิโลละห้าสิบแค่กิโลเนี่ย กิโลเดียวโอเคซื้อก็ซื้อ
เอาคนละร้อยถูกจะซื้อขายให้มันเบิด
อ๋อจะขายมันหมดห้าสิบบาทวันนี้นะ โอเคนะครับ
เดียวเขาก็มาให้เจ้า
ขอบคุณครับ ถุงมือซาบาทบอกบอล
ถุงมือซาว
ไอ้สีส้มมันนะ
จ้า
อ่าถุงมือสีส้มซาบาทอันนี้ก็ห้าสิบบาทเด้อ นี่จะแบบนี้เขากันนะครับเด้อเขาถิ่นท่าน
อย่าเพิ่งดิเดี๋ยวแม่ปั้นให้เสร็จก่อน
ก็ได้ ช่องที่บ้านโพนาดีนะครับ
หนูทำไมไม่ปั้นนะ
ที่หมู่บ้านอะไรที่ในแถบทองคำนี่แหละ
น้องเอ๋ยปั้น ปั้นส้มดิอะเอาปั้นส้มเอาให้เป็นกลมๆลูก
ตอนนั้นบ่าวถินไป แต่ว่ายังเด็กอยู่ตอนนั้นไปเนาะเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวถ้วยละสลึงบ่าวถินก็ไปกินกับน้องสาวสองถ้วยคนละถ้วย
เร็ว แล้วส้มทำส้มให้กลมๆ
ตามภาษาเด็กเนาะก็เขาก็ทอนมาห้าสิบตังค์ก็วิ่งเล่นไปเล่นมาก็ ตังห้าสิบตังค์ก็หายเลยร่วงหายเลยแม่ค้าบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบเราก็เคารพการตัดสินใจนะคะน้องก็ต้องกราบ ขอบคุณในความมีน้ำใจทุกท่านที่กด
นี่นะคะ องุ่นนะ
ติดตามช่องยูทูบเบอร์ให้เราต้องกราบขอบพระคุณ
องุ่นองุ่น <laughs> น้องเอ๋ยแม่องุ่นได้แล้วนะคะ
มาก ใจใช่ครับคุณพิจิต้าใช่ขอบคุณครับคุณลิตาเดอร์
สวยไหม <laughs> องุ่นเสร็จแล้วค่ะนี่องุ่น
ที่ อธิบายเพิ่มเติมนะครับขอบคุณขอบคุณคุณแม่ลิซ่ารัตตารัตร้อยต้นรัตดานะครับเนาะแม่ดาเข้าไปหาส่วนเอฟซี
เสร็จแล้ว จ้าองุ่น
ดูสิ
มาซอยคุณพี่ลิซ่าเด้อเพราะว่าคุณพี่ลิซ่าเนี่ยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ใจดีช่วยไม่อคติใครนะ
องุ่น ต่อไปก็ส้มแม่หนูก็ อ้ำ
อะไร
บอกตรงนะพี่ลิซ่านะเข้าไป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 ช่วยทุกช่องเลยนะนะครับบอก
อร่อยจังเลยอ่ะ
ไม่ได้ พี่ลิซ่าไม่ได้
อร่อยค่ะ
คิดว่าโอเคฝั่งนี้
เอาอันนี้เป็นส้มดิน้องเอ๋ยส้ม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  ส้มส้มส้ม อืมส้มจ้า เดี๋ยวดิอ่าทำเป็นใบอ่ะ
แม่แม่ติ๋วแซวเข้าไป
อ่ะทำเป็นใบอ่ะ ทำเป็นใบเด้อทำเป็นใบเด้อ
อืมเข้าไปเลยก็ได้เพราะผม
นี่สวยจังเลยไหนเอาให้เอาให้เอาให้
ซื้อซอยกันไปซื้อ
เอาให้ดูสิเอาให้ดูสินี่ส้มของน้องเอ๋ยนะคะสวยไหมคะนี่ไงส้มของน้องเอ๋ยนะอันนี้
ครับขอบคุณครับขอบคุณเลย ขอบคุณหลาย
นี่ <laughs> อันนี้ส้มของน้องเอ๋ย
ๆเฮ้ยป้าบ่อย
อันนี้องุ่นของแม่บอลนะคะอันนี้องุ่นของแม่บอล
เอาแบงค์ร้อยมา <laughs>
<laughs> ปั้นอะไรอีกอ่ะ <laughs> อืม กล้วยไหมกล้วยไหม
เรามาให้ เราก็เอาซื้อซอยเลยมาก่อน
กล้วยไหมลูกน้องเอ๋ยปั้นกล้วยไหม
ก็ก็ซื้อ
ปั้นกล้วยนะ
ซื้อไว้เลยเอาว่าซื้อไว้ตามช่องฟิต
กล้วยเนาะ
พ่อหนาวมันแซ่บ
อ่ากล้วยกล้วย
แม้ถ้าถ้าไปให้อะซุ่มในดองซุ่มนั้นน่ะเพิ่นอยู่เฮือนก็พอได้เฮ็ดไปนำก็กินไปนำเพิ่นก่อแล้วยัง เทพื้นมื้อนี้บ่ เอารถหมูไปไปเทเลยบ่ แม่นเอารถไป เทเลยเพราะเพิ่นเทผ่านมาแล้วมันเทมันหงาย แล้วเราก็เป็นช้างพร้อมแล้วผู้ใดซอยป่ายพี่น้องนำกันนะ
แม่ปิ๋ว หลานออกมายัง บอ เออ เออ
ได้อยู่ตอนนี้ หมอเข้าโรงพยาบาลบ่ นอนโรงพยาบาลบ่
นี่ไงกล้วย
มาถามย่าย่ายว่าโอ้ยว่าเพิ่นลงไปหาหลานเพิ่นว่า
อ่าปั้นดีปั้นกลมๆเดี๋ยวแม่ทำให้
โอ้ยมันเป็นยากหลายดอกวางวางคนละโอเค
เป็นช่างทรง
เข้ากับเก่งใจย่านลำบาก พอไปอยู่ให้งานบาด
<laughs> อันนี้คืออะไรลูก อันนี้คืออะไร
ต่างซอยกันนะโอเคครับ
คืออะไรคะ
อ่าเข้าขอบคุณหลายเด้อกับข้าวบริเฮ็ดเลยเหมือนเอ้านี่ครับ
<laughs>
กินเบิร์ดข้าวเลยกินเบิร์ดปกติข้าวหนึ่งปกติเลยโอเค เออโอเคเป็นยังเลย
อ่า กล้วยดูกล้วยนะคะ
ใช่
นี่นะคะ กล้วยกล้วย
มานะไม่มีช่อง
กล้วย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 
เห็นเลยนะโอเคฝากช่องป้าถอนเลยนะโอเคครับขอบคุณมากครับ
น้องเอ๋ยกล้วย เอาติดไปติด ติดไปเลยติดไปเลย
แพนด้าน่ารักจังเลยขอบคุณครับป้าใหญ่มาทานกาแฟกับหนูหนูนั่ง
อืม ไอ
ทานกาแฟกันสองคนอยากให้โรค
โอเค เห็นไหม
โควิดหายจะได้ไปเที่ยวหาป้าถอน
โอเค
หาหาแม่น้องชมพู่หาเบ้าดิ
นี่ โอเคเลยได้แล
ใช่ค้รับพรุ่งนี้เช้าเนาะ
ว ส้ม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 
โอเคครับ นะคุณแม่ลิซ่ามีโชคได้เงินสี่สิบสองล้านซื้อเครื่องบิน
อันนี้กล้วยกล้วย <laughs> น้องเอ๋ยกินกล้วยแล้วนะ
ให้น้องแพนด้าเลยนะโอเคโอ้ย บ้าวดิชื่อบ้าวดิจะซื้อให้ดอกแพนด้ายังเคยทานส้มตำในถ้วยใบตองกล้วยสลึงขนมจีนถ้วยและสลึงเช่นกันจ้านะ สุดยอดครับ เรามากันยากเลยส้มตำเนาะคนจะเย็บใช้ใบใบตองกล้วยเขาจะเย็บเย็บเป็นกระทงนะเป็นเป็นอ่าเป็น สี่เหลี่ยมแล้วก็เอาพวกอันนี้ใส่ผักส้มตำแล้วก็ใส่เนาะ ว่ามากันยากนะ
อื
นึกถึงสมัยก่อน
ม
ตำส้มตำแถวบ้านเราเนี่ยเขาจะใส่ใบผัก
<laughs> น้องเอ๋ยไปแกะของแม่ทำไมล่ะกล้วยแม่
แพรวด้วยเนาะสมัยก่อนนะ
น้องเอ๋ยแกะกล้วยแม่แล้ว
เขาจะมีใบ ใบใบผักแพรวด้วย มันมีหลากหลายนะแต่ละ บ้าน
น้องเอ๋ยแกะกล้วยแล้วนะคะตอนนี้น้องเอ๋ย
รัตนาเหมือนเราสมัยเด็กเลยคิดถึงสมัยก่อนเนาะครับ
จะกินกล้วยแล้วน้องเอ๋ย
ใช่ครับคุณต้า
แกะทำไมอ่ะลูก
คุณพจนกสวัสดีครับคุณพจนกครับสวัสดีครับเด้อ
นี่เห็นไหมเนี่ยแม่ทำอะไรเนี่ยส้มนะ
เมื่อ
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ
ส้มกับองุ่นเด้อ
สวัสดีค่ะ
สอบครับตอนนี้ก็